เที่ยวซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ยังไงให้ได้ถ่ายรูปมุมสวยๆ ที่ไม่เหมือนใคร ได้รูปซิดนีย์ฮาร์เบอร์มุมสูง แบบไม่มีฝูงมหาชนอยู่ข้างหลัง กินขนมรูปโอเปร่าเฮาส์มีตุ๊กตาของฝากเป็นซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์หน้าตาตลกๆ
แต่ว่านี่คือ sea
แล้วก็โมเดลโอเปร่าเฮาส์ต่างๆ พามาดูกันนะคะ ว่าอยากได้ของเหล่านี้ต้องไปที่ไหนกันบ้าง ที่แรกที่เราจะพากันไปดูนะคะ ต้องเดินขึ้นฮาร์เบอร์บริดจ์ขึ้นมาจะพาไป museum ที่ชื่อว่า Pylon Lookout เดินขึ้นบันไดนิดนึงนะคะ ประมาณ 200 ขั้น ขึ้นมาก็จะเห็นเป็นส่วน museum นะคะ เขาจะบอกถึงประวัติการสร้างฮาร์เบอร์บริดจ์ต่างๆ และก็มีส่วนขายของฝากบ้างเล็กๆ น้อยๆนะคะ ซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เข้าฟรี แต่ถ้าจะขึ้นไปชั้นสูงสุดต้องจ่ายเงินเพิ่ม 30 เหรียญเมื่อขึ้นมาแล้วเราก็จะได้เห็นวิวตามนี้เลยนะคะ
นะคะ
เป็นวิวพาโนรามาที่เราจะได้เห็นฮาร์เบอร์บริดจ์ซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์แล้วก็ซิดนีย์ฮาร์เบอร์แบบเต็มๆฟ้าและน้ำสีฟ้าใสสวยมาก
ท้อง
คนก็ไม่เยอะด้วยนะคะทำให้เราได้คอนเทนต์ถ่ายรูปสวยๆ แบบเต็มๆ สบายใจเลยค่ะ ตอนแรกเรากะขึ้นมาที่นี่ขำๆนะคะ อยู่สักชั่วโมงแล้วก็จะลงไป แต่เราสองคนติดใจบรรยากาศข้างบนนี้มาก อยู่แล้วสบายตาสบายใจ ปรากฏว่าอยู่ยันเย็นเลยนะคะเลยได้บรรยากาศแบบพระอาทิตย์ตกสวยไปอีกแบบค่ะ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้มาลองที่ Pylon Lookout Museum ดูนะคะ
ต่อมา
ที่เราจะพาไปก็คือร้านอาหารที่ชื่อว่า Bennelong นะคะ ร้านอาหารที่อยู่ในโอเปร่าเฮาส์ว่าถ้าใครเบื่อการดูโอเปร่าเฮาส์จากด้านนอกมาดูโอเปร่าเฮาส์ข้างในก็สวยไปอีกแบบนะคะ
เรียกว่า
เขาเป็นอาหาร fine dining ระดับ world class นะคะ เมนูอาหารเขาก็จะหรูหราหมาเห่านิดนึง เป็นสไตล์ modern Australian cuisine นะคะ เป็นอาหารที่หน้าตาสวยแต่ว่าราคาสูงแล้วก็portion จะเล็กๆนะคะ เราไปช่วงวันเกิดบอกเขาเขาก็จะมีเค้กฟรีน่ารักน่ารักให้นะคะ ของที่ดังที่สุดของเขาก็คือเมนูของหวานนะคะ มีรูปร่างหน้าตาเป็นโอเปร่าเฮาส์ถ่ายรูปสวยมากจริง ๆ แต่รสชาติก็คือเป็นของหวานทั่วๆไปนะคะ เราไม่ได้ประทับใจอะไรมากเท่าไหร่ สิ่งที่ประทับใจมากกว่าน่าจะเป็นบรรยากาศของร้านอาหารนะคะ เขาตกแต่งร้านด้วยกระจกนะคะทำให้เราได้เห็นวิวท้องฟ้าสวยมาก วันที่ไปก็มีเล่นแจ๊สด้วยนะคะ เป็นร้านที่เหมาะสำหรับฉลองในโอกาสพิเศษมากเลย ค่าเสียหาย 2 คนประมาณ 480 เหรียญนะคะ มีค่าฟังแจ๊สอีก 80 เหรียญ กินเสร็จแล้วเราก็เลยมาเดินดูบรรยากาศข้างในโอเปร่าเฮาส์กันต่อ เราสามารถซื้อทัวร์เพื่อฟังประวัติการสร้างโอเปร่าเฮาส์ได้ และเขาก็ยังมีการจัดคอนเสิร์ต การแสดงออเคสตราต่างๆ มีgift shop ขายของที่ระลึก โมเดลน่ารักน่ารักต่างๆ ก็เป็นรูปโอเปร่าเฮาส์ทั้งนั้น ราคาไม่ได้ถูกเลย อันเล็กๆก็ 70-80 เหรียญแล้วตุ๊กตาน่า
ตุ๊ก
และนี่คือ sea
รักน่ารักก็มีนะใครชอบแวะมาเดินเล่นในโอเปร่าเฮาส์ดูนะคะ
และนี่ก็คือลอนดอน